แม่เจ๊ก็จะมามาเดินที่โลตัสเพื่อน มาดูแว่นตา ดูแว่นสายตาให้คุณพี่พัดหน่อย แว่นสายตาให้พี่พัชรพันธ์สักอันก่อน เดินห้างโลตัส โลตัสโลตัส โลตัสยโสธรค่ะเพื่อนๆ แม่เจ๊ก็ได้แล้ว แว่นสายตาให้คุณพี่พัด ก็จะไปไปรษณีย์ ส่งแว่นสายตากับไส้กรอกให้คุณพี่พัด ส่งแว่นสายตากับไส้กรอกให้คุณพี่พัด กับเอ่อสนธิ ส่งไส้กรอกให้สนธิเลย เดินออกมาจากหน้าโลตัสก็ มาเจอ นี่แหละร้านลูกสาวแม่เจ๊กอยู่นี่แหละ นี่ไงคะร้านลูกชิ้นทอดร้านน้ำ
แม่ลูกใส่กรอกเหมือนเราบอก
หมดแล้วค่ะ
เจ๊จะมาเอาเด้อ
แม่เธอไม่บอกไว้นี่จ้า
จะรู้ไหมนี่ว่าแม่ทำตอนไหน
<laughs> แค่นี้นะเพื่อนๆ
ลอกด่าแม่อย่าลืม